สวัสดีค่ะป้าแอนกินจัง อีกแล้วจ้ะ อันนี้ เราจะมาเที่ยวอุทยานปราสาทหินพิมายนะคะ เป็นอุทยานที่ใหญ่เป็นอุทยานปราสาทหินที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย เมื่อกี้เรามารอบนึงแล้ว ธรรมดาถ้าไม่มีงานนะเขาจะให้เปิด7:30แต่ช่วงนี้มีงานแบบนี้ค่ะ เนี่ยมีจัดงานก็เลย ต้องเปิด8:30แต่ให้เข้าฟรีนะ ถึงทีนี้พอมีงานอ่ะเขา ให้เข้าฟรี แต่ต้องไป8:30แต่ถ้าไม่มีงานถ้าไม่จัดงานแบบนี้นะคะ จะเปิด7:30แล้วก็เสียค่าเข้าคนละ20 บาท เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศด้านหน้ากันจ้า
เดินหน่อยเดียวฮอปเลย เดินเป็นชั่วโมงเดินเป็นชั่วโมงไม่ฮอปเดินนี้เดียวฮอป
ครับฮอปเลยช่วงเทศกาลนะคะเขาจะเข้าชมฟรีแต่เปิด8:30แต่ถ้าวันธรรมดาจะ ชาวไทย20 บาทต่างชาติ100 บาทเข้าทุก 7.30 ช่วงเทศกาลเข้าฟรีค่ะ นี่ชมปราสาทเขาเนี่ย รู้ดูมาแล้วทราบว่าเป็นอะไรวะ เป็น
ลำขึ้นขึ้นลงลงแล้วเลย
ก่อน ระวังนะคะทางเขาก็ทำจุดสัญลักษณ์ไว้ให้ระวัง น่าจะเป็นกลัวนักท่องเที่ยวเดินตกเพราะว่าช่วงกลางคืนเขาเปิดให้เข้าช่วงนี้นะคะกลางคืนน่าจะสวยนะเพราะว่าเขาเล่น
ก็มีไฟด้วย
มีไฟไง โอ้ย สวยงาม เอาตรงนี้ก้อนดีนี่ไปไม่ทั่วเลยไปตรงนี้ก้อนต้องเอาไปที่ร้อนๆก้อนเดี๋ยวว่าจะได้ไม่นั้นนะ เดี๋ยวรอโอ้โห ไม่รู้จะเก็บภาพยังไงเลยเนี่ย ทั้งภาพนิ่งภาพ
นั่นนะใจหนุ่มโกงอ่ะไม่ดึงกันลังเออ
นี่ค่ะทางเข้าจะเป็น สิงคู่ สิงคู่
ขึ้นบนไหม
ขึ้นแล้วขึ้นหน่อย ห้ามเหยียบ อ๋อขึ้นทางนี้ค่อยขึ้นทางนี้เขาห้ามเหยียบตรงนี้นะค่อยขึ้นทางนี้นี่ทางขึ้นตรงนี้มีลูกศรอยู่ นี่ ก้าวไปเลย ดีนะยังไม่ร้อนหมานะ ห้ามนั่งบนสะพาน ก็มันอายุมากแล้วถ้าว่ามีการนั่งหรือมีการอะไรพวกนี้ก็จะทำให้เดี๋ยวดูบรรยากาศโดยรอบนะคะ <coughs> แล้วก็จะถ่ายภาพนิ่งค่ะ สวยไม่ไหวเลยอะ สวยมาก
นี่มันก็ยังมือได้อยู่ กำแพงล้อมรอบไปนี้ต้องมีนะ
เป็นปราสาทหินนะจะอยู่ก่อนที่เขา
คำว่าประทัดมันต้องมี
คือเขาหินสร้างนะจะอยู่ก่อนยุคใช้ปูนใช้ได้พอนี้แหละ เนี่ยจะแม่อยู่ตั้งชั่วโมงได้ยังไงเนี่ยเมื่อมัน
ห้องหลับห้องเล็กห้องน้อย
สวยไปหมดเลย
มีห้องหลับห้องเล็กห้องน้อยห้องนั่งมีเพลง
เออ นี่น่าจะมีการแสดงนะเมื่อคืนน่ะเสียดายน่ามานอนที่นี่แล้วก็มาดูการแสดงที่นี่อ่ะ
แม่ถ้านั่งแต่คืนมาเลย
โอ้เสียดายมาก แม่ก็เสียดายใหญ่เลย <laughs> เสียดาย มันร้อนจริงๆแต่ว่าโชคดีที่มีต้นไม้ มีต้นไม้อีกแล้ว ดูกล้องหลังกันเดี๋ยวดูกล้องหลังกัน เราต้องเดินอ้อมไหม
ขึ้นไปต่างล่างนะ
เราน่าต้องเดินอ้อมนะแม่ เดินอ้อมนู้น
เดินอ้อมไปต่างล่าง
เฮ้ยข้อดีตรงนี้มีต้นไม้ร่มรื่นดิ <sighs> ลมเย็นด้วย
ลงไปก้นวะ
ฮะ เฮ้ยลมเย็นด้วยโอ้ยลมมา เฮ้ยลมมาชื่นใจ นี่ก็บันไดขึ้นป่ะนี่
โอ้ย ก็ได้ปานนั้นนะขึ้นได้แต่ว่า
ขึ้นได้ แต่เราลองเวียนหาที่ขึ้นไป
ไม่มีที่ขึ้น
เวียนรอบๆ โอ้สวยมากสวยแบบตะโกนอะ
ขึ้นก็ได้อยู่ปะนะ
ฮะ
อะไรโบราณ
เออนี่ก็ได้โบราณแต่เขาว่าเราขึ้นไม่ได้เขาเลยทำใหม่ให้ไง <laughs> แดดร้อนก็ทนนะคะ เพื่อความสวยงาม สวยงามมากๆคือหินทั้งหมดเลยอะ สวยงามแบบตะโกน เนี่ยเดี๋ยวซูมดูรายละเอียดนะคะ ทั้งแกะสลักหิน เนี่ยเขาแกะสลักหินเป็นรูปช้างนะคะ รูปลิง รูปฤาษีนะ รูปเทวดา คนสมัยโบราณเขาเก่งมากเลยอะดูดิ <laughs> แม่ไปยืน แม่ไม่ไหวแล้วแม่ไปยืนบังแดดอะ
ไปดับสิ ในกลางคืนก็ช่วยเนี่ยเราก็ติดไฟรอบหมดอ่ะ
ค่ะกลางคืนยังช่วยนะ
เออ
ทำไมรู้ไม่มานอนที่นี้วะ โอเคเขากั้นไม่ให้เข้าแล้วไป
เขาไม่เข้ามันนี่อันตรายพอเห็นถล่มไง
สมควรแก่เวลาเดินทางต่อ โอ้เดี๋ยวเมื่อกี้เราไม่ได้ไปเยี่ยมตรงนู้นเลยตรงไอ้ที่เปื้องผ้าเปื้องอะไรอะ บันไดที่ขึ้นลงกันจริงๆของยุคนั้นนะคะ เป็นหิน กว้างไหมช่วงกว้างอยู่ไหม
ถ่ายบันไดจะไม่โบราณหน่อยดิ มาก็ได้ถือว่ามา
กำลังจะกลับนะจ๊ะ <laughs> ไม่ร้อนไม่ร้อนเนอะ
ปีนแน่นอน เราขึ้นมั่งลงมั่งปีนเนาะ
อันนี้เป็น เป็นตัวอาคารก่อนขึ้นไปปราสาทนะคะ ก่อนเข้าปราสาท เข้าทางนู้นเมื่อกี้ไปเข้าทางนู้นกันอันนี้เป็นอาคารก่อน เห็นดูในคลิปมาเขาบอกว่า อ๋อพระพาเปลื้องเครื่องนี่ไง พระพาเปลื้องเครื่อง พี่บอกเอ้ยป้าแอนบอกเปลื้องผ้าเฉย
ห้องอยู่ตรงไหนวะ
เป็นห้องนี่ ลักษณะเป็นอาคารรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าภายในอาคารแบ่งออกเป็น2ห้อง ใช้สำหรับเป็นที่พักการเดินทาง และเตรียมพระองค์ของพระมหากษัตริย์หรือเจ้านายชั้นสูงนะคะ ยามเสด็จประกอบพิธีกรรมทางศาสนาภายในปราสาทพิมายสร้างขึ้นในราวพุทธศตวรรษที่16ร่วมสมัยเดียวกับปราสาทพิมายนี่แหละอาคารเปลื้องเครื่อง เมื่อกี้ป้าแอนบอก
เป็นห้อง
เปลื้องผ้า
ไม่ได้เห็นนะ
ก็มันสุดโทรมลงมั้งแล้วแม่ไปไหมดูไหมขึ้นไหมยายหนูขึ้นแล้วนะคะยายหนูขึ้นแล้ว สงสัยไงด้วยความสงสัยเลยขึ้นอีกแล้ว สงสัยว่า <laughs> สงสัยก็ต้องมาดู อยากรู้อยากเห็นก็ต้องมาดูนะคะ
ในเรื่องของไหน
เปลืองเครื่อง น่าจะเป็นห้องแต่งตัวสมัยก่อนแน่
ก็ต้องอยู่ต้องเพียงอุ้มไปได้
ไม่ใช่แม่หมายต้องนึกนะนึกสมัยก่อนเลยอะก่อนยุคนานๆมาแล้ว
แบบนี้เลยนะ
เมื่อก่อนเป็นดินเป็นหินเลยไม่ได้ แม่บอกสู้ไม่ไหวแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะกลับบ้านแล้วค่ะบ๊ายบาย